สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำ ดูเหรียญแอปเปิลหรือว่าเสือออกศึกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นการสร้างรูปทรงคล้ายกับแอปเปิลนะครับจะเป็นผลไม้ที่ทางหลวงพ่อสุด ชอบฉันนะครับทางลูกศิษย์เขาก็เลยได้ จัดสร้างเหรียญรูปทรงนี้ขึ้นมานะครับ ข้อมูลการสร้างค่อนข้างชัดเจนนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีการสร้างเนื้อทองคำอยู่9เหรียญนะครับจะตอก โค้ดกำกับนะครับจะเป็นตอกเลขกำกับนะครับ แล้วก็เนื้อเงินมีจำนวนการสร้างอยู่ที่199เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง 12,000 เหรียญนะครับโดยประมาณนะครับ เหรียญ ทองแดงจะมีทั้งตอกโค้ดแล้วก็ไม่ตอกโค้ดตรงสังกตินะครับ อันนี้ส่วนเหรียญที่ผมนำมา ให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงไม่ตอกโค้ดนะครับตรงสังกติ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมา เปรียบเทียบระหว่างเหรียญแท้กับเก๊นะครับว่าวิธีดูหน้าหลังแล้วก็จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ค่อนข้างเก๊ได้ดีเลยนะครับเก๊เหมือนเลยนะครับ ก็จุดจ่ายตังค์ก็จะเป็นขอบตัดนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะมา บอกวิธีแล้วก็เทคนิคเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ จะด้านหลังนะครับจะมีข้อความ ว่ารุ่นมูลนิธิสมุทรสุนทร ธรรม สมุทรนะครับ ตัวหนังสือก็จะหนาๆชัดๆอย่างนี้นะครับ ครับก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างนิยมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเหรียญแอปเปิลละกันนะครับ มา ก็เดี๋ยวผมจะมา บอกเทคนิคการดูหน้าเหรียญหลังเหรียญแล้วก็ขอบข้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอหรือว่าพบเห็นเหรียญแอปเปิลเนี่ยครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงเกศาหลวงพ่อครับ นี่ครับ ตรงด้านบนเกศาหลวงพ่อครับ จะมีเส้นวิ่ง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 เป็นขนแมว หลายเส้นเลยนะครับ พอเห็นหรือเปล่าครับมือผมอาจจะสั่นหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นเกศาไหมครับ บนเกศาจะมีเส้นวิ่ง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 อยู่ออกมานะครับ ต่อมานะครับกระหนกเนี่ยครับ ตรงใต้หูเหรียญนะครับ จะคม แล้วก็ชัดแล้วก็ลึกนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไม่เส้นเล็กนะครับ เพราะว่าของเก๊ตรงใต้หูเหรียญตรงกระหนกเนี่ย จะเป็นเล็กๆ เบอร์ไม่หนานะครับ แต่ของแท้จะหนานะครับ แล้วก็ลึกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จดจำใบหน้าหลวงพ่อด้วยครับ เพราะว่าเหรียญเก๊ที่ผม ได้ผ่านมือมาเนี่ย หน้าหลวงพ่อก็จะแตกต่างจากเหรียญแท้นะครับ พยายามดูเม็ดตานะครับ คมๆนะครับ แล้วก็จดจำใบหน้านะครับ แล้วก็เห็นเม็ดไข่ปลาไหมครับ เม็ดไข่ปลา รอบๆเหรียญนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยครับ อันนี้ต้องติดทุกเม็ดนะครับ บางเม็ดอาจจะแบนบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้ติดทุกเม็ดนะครับ นี่ครับ เม็ดนูนๆคมๆเนี่ยครับ ต่อมานะครับ หนวดตรงหนวดเสือนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็น3เส้นนะครับ แล้วก็ ใต้ปากเสือครับ จะมีคล้ายๆ เส้นขนแมววิ่งนะครับ คล้ายๆเสือมีเขาอะครับ เสือก็จะคล้ายๆเสือมีเขานะครับ เห็นไหมครับ ตรงปากด้านล่างเสือครับ จะเหมือนมียืดๆออกมานะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ โดยรวมนะครับ เหรียญนี้มีผิวเปิดมานะครับ จมูกหลวงพ่อก็จะคล้ายๆชมพู่นะครับ นี่ครับ เหรียญก็จะสภาพ ผิวเปิดหน่อยนะครับ แต่ดูง่ายครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับ อันนี้ก็จะพิจารณา การพิจารณาหน้าเหรียญของผมนะครับ ผมก็จะจดจำใบหน้าหลวงพ่อ แล้วก็เส้น ที่วิ่งอยู่ข้างบนเกศาหลวงพ่อนะครับ มีหลายๆเส้นนะครับ แล้วก็หน้าเสือนะครับ หนวด เครา เส้นที่วิ่ง ตรงปากข้างล่างของเสือครับ คล้ายๆเคราอะครับ แล้วก็เม็ดไข่ปลานะครับ ต้องติดทุกเม็ดแบนไม่เป็นไรนะครับ แล้วกระหนกนะครับต่อมานะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะไปแบบรวดเร็วหน่อยนะครับ ด้านหลังถ้าพลิกมาปุ๊บ ดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะปิ้นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีคล้ายๆ เส้นวิ่งคล้ายๆมีคล้ายๆเส้นวิ่งอยู่ ข้างๆ หูเหรียญนะครับ ตรงห่วงเจาะครับ จะมีเส้นวิ่งวิ่งเห็นไหมครับ จะมีเส้นวิ่ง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 แล้วก็หูเหรียญเจาะเป็นธรรมชาตินะครับเหรียญนี้เป็นการเจาะจากด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะปิ้นนะครับ หูเหรียญจะไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ต่อมานะครับลายกระหนกด้านหลังจะคมลึกนะครับ หรือว่า เพื่อนๆดูตรง สักครู่นะครับเดี๋ยวไม้จิ้มให้ดู โฟกัสนะ ตรงนี้ครับ จะมีหลุมอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงขอบกระหนกนี้จะมี หลุมอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ ก็เป็นการพิจารณาเหรียญแท้เก๊ได้อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆมีหลุมอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ลึกๆไม่เบลอนะครับ หูเหรียญนะครับ กระหนกนะครับ แล้วก็ผิวเหรียญนะครับก็จะเป็นคล้ายๆผดๆหน่อยนะครับผดๆคมๆเลยนะครับ จะเป็นผดๆ แล้วก็เหมือนเดิมครับที่ผมเคยสอนใน EP แรกนะครับ ขอบจะปิ้นนะครับปิ้นตลอดแนวนะครับ นี่ครับขอบจะปิ้นตลอดแนวเกิดจากการปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็กินเนื้อเหรียญแล้วก็จะปิ้นนะครับขอบก็จะปิ้นตลอดแนวนะครับ ตรงสือเป็นสันนะครับ รุ่นมูลนิธิสมุทร ธรรมสุนทรนะครับ ยันหนาๆนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ ของเหรียญนี้นะครับ มีขอบนะครับ ขอบของเก๊ก็ทำได้เหมือนนะครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับตัดกินเนื้อเหรียญแล้วก็ฉีกนะครับ ผมมา จุดจ่ายตังก็คือตรงหูเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็พลิกทางขวามือนะครับ พลิกขวานะครับเพื่อดูขอบฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ เนี่ยครับดูตรงหูเหรียญนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ โฟกัสไหม ตรงช่วงนี้นะครับตรงหูเหรียญช่วงนี้นะครับ จะมีคล้ายๆเนื้อเกินอยู่ครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับจะมีคล้ายเนื้อเกินนะครับแต่ผมลงกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับตรงหูเหรียญเป็นเนื้อเกินนะครับ ขอบหูเหรียญ ตรงขอบข้างนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นเนื้อเกินนะครับอันนี้จะเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ของเก๊ไม่ติดนะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเห็นไม่เห็นก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปชัดๆให้ดูนะครับ ครับก็เป็นตรงนี้นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ ครับ นี้เหรียญแท้นะครับ แล้วก็นี้เหรียญเก๊นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับหน้าหลวงพ่อ หน้าหลวงพ่อไม่ใช่แล้วครับ จะอ้วนๆกว่านะครับอันนี้เป็น เก๊ เนื้อทองแดงนะครับต่อโค้ดตรงสังกตินะครับ ถ้าเหรียญแท้นี่โค้ดจะมีในโค้ดนะครับจะมีเสี้ยนๆอยู่ในโค้ดนะครับ หน้าเสือครับที่ผมบอก เบลอจังเลย สักครู่นะครับ เห็นไหมครับเม็ดไข่ปลา ไม่ลงกล้องแล้ว เม็ดไข่ปลาเห็นไหมครับเพื่อนๆ จะไม่ติดทุกเม็ดนะครับ จะเบลอๆไม่ชัดเลยนะครับ กระหนกด้านบนใต้หูเหรียญก็จะเล็กๆไม่คมนะครับ ด้านหลังก็ ไม่คมตัวหนังสือไม่เป็นสันนะครับ เนี่ยครับ ความคมชัดรายละเอียดจะไม่เท่าเหรียญแท้นะครับ แล้วก็ จุดจ่ายตังตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ เนี่ยครับ ตรง ขอบหูเหรียญไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเนื้อเกินเลยนะครับ ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ เนี่ยครับ ผมไม่ลงกล้องแล้ว ไม่มีนะครับ แล้วก็เหรียญ เก๊เหมือนเดิมนะครับ จะหนากว่าเหรียญแท้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ฝั่งขวาจะเป็น เหรียญเก๊นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเหรียญแท้นะครับ เห็นไหมครับ ว่า ความหนาต่างกันนะครับ เหรียญเก๊จะหนากว่านิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาจับเนี่ย ได้จับคู่เทียบกันเงี้ย เพื่อนๆจะรู้สึกว่า เหรียญอะ คนละทรงเลยนะครับ เหรียญเก๊จะใหญ่กว่านะครับ ฝั่งนี้เก๊นะครับ ฝั่งนี้แท้ เนี่ยครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าหน้าหลวงพ่อไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับ ใต้หูเหรียญก็ เป็นเล็กๆ ไม่คมไม่ลึกนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆ ไปเดินสนามพระ หรือว่ามีคนจะปล่อยหรือไง เพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูในคลิปนี้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันแล้วก็จุดจ่ายตังค์นะครับ ผมก็อยากให้ กลุ่มหลวงพ่อสุดนะครับ มีการเล่นอย่างมาตรฐานนะครับ เขาก็ได้กล้าเช่าซื้อขายกันนะครับ จริงๆแล้วดูไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีวิธีดูแล้วก็ ศึกษาบ่อยๆ ซื้อเหรียญแท้มา เช่าเหรียญแท้มานะครับ แล้วก็มาศึกษาเนี่ย ผมว่าก็ <coughs> จะสามารถ ดูเหรียญแท้ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็ ขอตัวก่อนนะครับ ก็จะฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับเผื่อ จะได้เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า เพื่อนๆสามารถแชร์หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะมา บอกเทคนิคหรือว่าสอนเทคนิคเพื่อนๆเหรียญไหนต่อก็ผมจะแจ้งในกลุ่มผมนะครับ กลุ่มก็จะเป็นกลุ่มหลวงพ่อสุด บายมะยมนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อขายหรือว่าทักทายกันได้นะครับ ผมก็รับเช็คพระหลวงพ่อสุดนะครับ ถ้าผมเหรียญไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ แล้วก็ผมก็รับเช่าด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ